เนี่ยนะมือจับดินเนี่ยเอานี้เทใส่เอาโคนมานะ เดี๋ยวเทใส่โคนมาลูก นี่เอาเทใส่โคนมันน่ะ มันจะได้เทให้หมด
ทั้งถุง
ค่ะค่ะทั้งถุงเทใส่โคนมันเร็วๆเทลงไป เกลี่ยเอามือ ค่ะ นั่นแหละ อีก2 ปีกินได้
เต็มใบเลยพ่อ
อะไรเต็มใบ
เนี่ย
ไม่เป็นไรนะกวาดมันโคนมันสิลูกกวาดเอามือใช้มือใช้มือค่ะ เอามา
เอาถุงไป
เอามาให้หมด ไปเอาต้นไอ้นั่นมาเสียบบังแดดให้มันไป
อยู่ตรงนี้นะ
เอามาอีกเอามาเยอะๆเลยลูก
แล้วต้นสุดท้าย
นู่นอีกวางอยู่นู่น2-3 ต้นนะคะ นั่นนะ
นี่
บักลินไหม
ต้นคู่
เงาะก็ปลูกไปแล้วเดี๋ยวข้ามไปปลูกฝั่งนู้นอีกปลูกเงาะฝั่งนู้นนะ นางงามอะไรเนี่ยเทพีอะไร
ไม่น่าหนูเสียบได้พอดีเลย
เหรอ
พ่อ แต่ถ้าปลูกสองต้น
ค่ะ
คู่กันเป็นต้นหนูกับพี่กันต้องใช้กิ่งนี้
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเป็นคู่กัน
ค่ะ
แต่ช่างมันเถอะเราจะปักตรงนี้ดีกว่า เอาตรงน้ำ
เอาฝั่งนู้นที่เอาฝั่งนู้นปักฝั่งนู้นบังแดดฝั่งนู้น
นี่
แดดมาทางนู้น
โอ้ยหันผิดด้าน
เอาให้มันบังแดด
ไป หันผิดด้าน
ค่ะ ปักลงไปลึกๆลึกๆอืด มีแรงเปล่ากินข้าวยัง
เต็มเลย
อะไรเต็ม
ดิน
<laughs>